อาชิเมมาชิเต้ Survival สวัสดีวัยรุ่นชาว Hunt Showdown ทุกท่าน ผม Dexter ทเวนตี้ เอส และนี่คือช่วง Patch Talk พูดคุยกับ Patch Update ที่ผมสนใจในวันนี้เราจะมาพูดถึง Patch สองจุดหก และการกลับมาอีกครั้งของอีเวนต์ Post Malone Murder Circus พร้อมแล้ว
ไป กวนตีนขมับแม่ง
สมัครสมาชิกช่องเพียงแค่ ยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น รับตายมทูตสุดเท่ติดท้ายชื่อบน YouTube และอย่าลืมเชื่อมบัญชี Discord ของคุณเข้ากับบัญชี YouTube เพื่อรับตายมทูตเลเวล สาม ไฮไลท์ชื่อทองบน Discord Community ที่ผมดูแล และสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก ดูคลิปล่วงหน้าก่อนใคร สาม วันแบบไม่มีโฆษณา และไม่มี tie-in สินค้า เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว และขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุน เพราะคุณคือแรงผลักดันให้ผมสามารถลงคลิปได้อย่างสม่ำเสมอ และทำคอนเทนต์ได้เป็นตัวของตนเอง โดยไม่ถูกตีกรอบอีกต่อไป อีเวนต์ Post Malone Murder Circus เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ โดย skin ทั้งหมดในรอบนี้นะผมจะเป็น skin Battle Pass skin bundle skin เวียนขายนอกฤดูกาลและ ดี แอล ซี อีเวนต์รอบนี้นะผมค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ แต่ที่พิเศษที่สุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของ skin ลับที่ได้มาจากการทำภารกิจอ่า Story Premium ซึ่งต้องซื้อแยกจาก Battle Pass นะผมราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทบอลซึ่งไอตัว skin เนี้ยถ้าเกิดว่ามันหมดไปแล้วอ่ะไม่ใช่หมายความว่ามันจะหมดไปเลยนะเขามีการบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการนำ skin ไอตัว story premium เนี่ยมาเวียนขายให้สำหรับผู้เล่นที่มาซื้อไม่ทันในอีเวนต์นี้ ในส่วนของรายละเอียดอีเวนต์นะครับผมวิธีการทำแต้ม event point เนี่ยเพื่อให้รับ Hex Mark ไม่ว่าคุณจะไปแลกในส่วนของไอเทม loot event หรือจะเป็นในส่วนของตัว skill เผาก็ดี ซึ่งจะอยู่ในกระโจมเต็นท์กลาง map นะผมก็คือไอเต็นท์โรงละครเนี่ยที่เป็นในส่วนของ circus นะครับที่จะสุ่มอยู่ตาม map นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะทำแต้ม Event Point เนี่ยจากพวก monster tier สอง และ monster tier สาม ได้นะผม อย่างเช่นพวกอ่า Armor Hive Emulator เป็นต้น หรือแม้แต่เจ้าอ้วนหนอนเนี่ยก็จะให้แต้ม Event Point ของคุณมาเช่นกัน รวมถึงการฆ่า Hunter และ loot ศพเขาคุณจะได้แต้ม Event Point และอาจจะได้ Hex Mark ถ้าตัวเขามี สาม แต้ม คุณ loot มาคุณก็จะได้ สาม แต้มจากเขา ในกรณีที่คุณเต็มแล้วหกทับหกคุณ loot ขึ้นมาจะไม่ได้แต้มนะครับ แต่คุณจะได้เพียงแค่ Event Point แต่เพื่อนคนต่อไปที่มา loot ศพแล้วตัวเขาไม่มีตัว Hex Mark อยู่อ่ะเขาจะได้ สาม แต้มจากศพนั้นนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้น นอกจากนี้เนี่ยการฆ่าบอสก็จะได้แต้ม Event Point เหมือนกัน แต่เกร็ดเล็กเนี่ยที่สำคัญเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ในอีเวนต์นี้เนี่ยก็คือเจ้าตัวแท่นที่จะสุ่มอยู่ตาม supply point ต่างๆ แต่จะมีแน่ๆเนี่ยคือในกระโจม circus ที่อยู่กลาง map ไอกระโจมโรงโรงละครเนี่ยเราสามารถเอาค้อนเนี่ยไปตีมันได้เพื่อทำ high score นะครับถ้าเกิดว่าได้ ยี่สิบห้า เราก็จะได้แต้ม Hex Mark เนี่ยมาหนึ่งแต้ม ในกรณีที่ Hex Mark ของเรายังไม่ตันนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลไกการทำงานเนี่ยของตัว Event Point เนี่ยเพื่อให้ได้รับแต้ม Hex Mark เนี่ยจะอยู่ที่ทุกๆ ยี่สิบห้า แต้มครับ ทุกครั้งที่คุณทำได้ ยี่สิบห้า แต้ม คุณจะได้หนึ่ง Hex Mark บวก ยี่สิบห้า ก็จะเป็น ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละมันก็จะให้คุณเนี่ยได้มาหนึ่ง Hex Mark หนึ่ง Hex Mark หนึ่ง Hex Mark แต่จะตันอยู่ที่หก Hex Mark น่าจะไม่เกินนี้ นอกจากว่าคุณจะเอาไปใช้สอย แล้วก็กลับมารวมกันอีกอย่างนั้นได้นะครับสำหรับคนที่เล่นไปแล้วอ่ะผมรู้ว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละ อันนี้ผมพยายามอธิบายคนที่เขายังไม่ได้เล่นนะครับ ในส่วนของ skill เผาที่อยู่กลางเต็นท์นะผมมาเริ่มมาที่ตัว เอ่อ Blademancer นะครับผมจะใช้ สอง แต้ม Plague Mark นะในการดูดกระสุนที่ยิงออกไปให้กลับมาในระยะ หนึ่งร้อย เมตร จะมีประโยชน์กับพวกที่ใช้ธนูนะครับผมเป็นคุณสมบัติดูด auto อัตโนมัตินะ skill Combination นะผมหนึ่ง Plague Mark นะผมจะทำการเผา สิบห้า เอช พี นะผมเพื่อ heal เพื่อน เจ็ดสิบห้า เอช พี และลบสถานะทั้งหมดเลย พวกเอ่อตกเลือดติดพิษนะครับผมพวกนี้ในระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะเราสามารถ heal เพื่อนได้เหมาะมากนะสำหรับคนที่จะเล่นเป็น sup ให้กับเพื่อน และต่อมาเนี่ยจะเป็น skill ที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือ skill Crack Shot นะผมหนึ่ง Plague Mark เองนะลดการส่ายของตัวปืนและ zoom in iron sight เนี่ยให้ลึกมากขึ้น คือแม่งเจ๋งมากถ้าใช้กับพวกปืน bolt action อ่ะ พวก Mosin เนี่ย พวกเนี้ย work อยู่เนี้ยไม่รวมกับลูกซองนะครับ ใช้ลูกซองกับ Crack Shot เนี่ยไม่มีผลกันนะครับ แล้วต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill Bruiser ป่ะ ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะหนึ่ง Plague Mark ใช้ stamina melee น้อยลง ลดอาการหน้าสะบัดหน้าใสเมื่อถูกยิง รวมถึงคือคุณยังไออ่ะแต่หัวคุณไม่โยกอ่ะ เวลาคุณอยู่ใน choke bomb อันเนี้ยโคตรดี ผมจะใช้ Crack Shot กับ Bruiser เนี่ยตลอดเลยต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill เอ่อ Corpseer สอง Plague Mark นะผมได้รับอ่า Dark Sight Boost เมื่อ loot ศพ hunter เอาล่ะ มาในส่วนของการอัปเดตใหม่เกี่ยวกับตัว monster เอ ไอ ต่างๆ นะครับผม จริงๆ แม่งมีบางตัวโดน nerf ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคด้วยนะ มาเริ่มมาที่เจ้าหมียักษ์ยิว เจ้าหมียักษ์ตัวนี้จะอยู่ในเต็นท์ในกลาง map นะครับผมที่สุ่มนะกลาง map มันจะมีหมีตัวหนึ่งอยู่ ซึ่งไอ้เจ้าหมียักษ์ยิวเนี่ยโดน buff ให้พลังชีวิตเนี่ยมากยิ่งขึ้น และมี damage ตีแรงมากขึ้น ทนทานต่อระเบิดมากขึ้น ยกเว้น Big Bundle นะยังลูกเดียวเหมือนเดิม นอกจากนี้เนี่ยมันยังถูก buff ความสามารถให้สามารถฉีกพังเต็นท์ออกมาใส่ผู้เล่นได้ และทุกครั้งที่มันคำรามเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาลูกโซ่ ต่ออุปกรณ์ item ที่เป็นสิ่งเร้า พวก trap พวกกับดักพวกเนี้ยมันจะแตกกระเจิงและทำงานทันทีเมื่อเจ้าหมียักษ์ยิวเนี่ยคำรามนะครับผม อันเนี้ยต้องระวังไว้ให้ดี แต่ถ้าใครที่เล่นหอกอยู่แล้ว ผมปาหอกใส่ท้องมัน ห้า ครั้งตาย หรือจะเอาปืนแก๊ปยิงก็ได้ แต่ผมปาแค่หอกอะมันก็ตายละ และในส่วนของ Immolator นะครับผมที่ถูก nerf อย่างหนักเลยใน patch นี้ ให้มีอาการแพ้น้ำอย่างรุนแรงมากขึ้นด่านฝนตกปกติไม่เป็นไร แต่เมื่อเข้าสู่ในช่วงฝนตกหนักอ่ะ หรือถ้าตัวมันลงน้ำนะผมตัวมันไปจุ่มน้ำปุ๊บอ่ะ ไฟในตัวมันจะไม่ทำงานให้สังเกตที่ตัวมันจากตัวสีแดงๆจะเป็นสีดำนั่นคือสัญญาณที่ระบุแล้วว่าเราสามารถที่จะฆ่ามันได้ด้วยการยิงการแทงด้วยอาวุธของมีคมนะครับผมโดยที่มันจะไม่ระเบิดพลังใส่เราทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังสามารถตายได้ด้วยขวดน้ำโง่ๆเนี่ยที่ทางทีมงานเพิ่งใส่เข้ามาในล่าสุดเนี่ยเป็น item ชนิดใหม่นะผมที่ถูกอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายการต่อไปนะครับผมโดยมันจะวาง drop อยู่ทั่ว map เลยคุณเอาหยิบขึ้นมาแล้วไปปาใส่หน้ามันได้เลยมันตายนะครับไฮถูกปรับให้เดินช้ามากขึ้นเมื่ออยู่ในน้ำอันนี้ make sense ต่อมาคือบอส Assassin ถูกปรับเลือดให้ลดลงนะครับผม ก็ไม่เข้าใจว่าจะปรับทำไมคือผมฆ่ามันได้ชิวมากเลยนะคือมันแพ้ไฟหนักอยู่แล้ว แต่เขาก็ให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาเดี๋ยวบอส Assassin เนี่ยมีเลือดมากกว่าบอสตัวอื่น เลยจำเป็นต้องปรับให้ลดลง โอเคไม่ว่ากัน ในส่วนของปืนเลื่อย Shredder ไอ้เจ้าปืนเลื่อย Shredder เนี่ยถูก rework นะผมคือปรับปรุงระบบใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวปืน Shredder นะครับผมในส่วนของรายการที่ถูกเปลี่ยนไปนะ ตอนนี้ตัวปืนยกเลิกระบบ Bounce Adjustment เปลี่ยนเป็น Ricochet ถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆตอนนี้บางคนจะเข้าใจแล้ว คือใบเลื่อยเนี่ยมันจะไม่ล็อกกับเป้าหมายอีกต่อไปครับ เวลายิงใส่ผู้เล่นหรือ เอ ไอ อ่ะมันจะชิ่งแบบ Ricochet เป็นไปตามหลักกลไกของฟิสิกส์นะครับต่อมานะผมจะเป็นในส่วนของ การยิงทุกครั้งเนี่ยอาวุธจะต้อง recharge ใหม่ด้วยตนเอง จะไม่มีการ recharge อัตโนมัติอีกต่อไปแล้ว เพื่อลด rate of fire เนี่ยอย่างชัดเจน ใบมีดนะครับผมจะไม่ถูกชาร์จ และจะไม่หมุนอยู่ตลอดเวลาอีกต่อไป หลังจากที่หมุนไปสักระยะเนี่ยมันจะค่อยๆหยุดจำเป็นต้องชาร์จใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ได้ใช้งานต่อ เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนสรุปคือ nerf ขี้แตกเลยสำหรับเจ้าตัวปืนเลื่อย Shader นะครับผมและในส่วนของอัปเดต patch สองจุดหก ที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะผมในรอบนี้ ผมยกให้ระบบโปรไฟล์ซึ่งผมชอบมากเลยนะผมที่ทำให้นักล่าเนี่ยสามารถปรับแต่งฉายา อวตารด้านหลัง มีบั้งทอง มีบั้งไฟ มีสัญลักษณ์ ความถนัดและความชำนาญของอาวุธและอุปกรณ์ที่ตนเองใช้ บางคนบอกว่าเกมแอบลอกการบ้าน Delta Force แต่ผมมองว่าเกม Hunt Showdown ควรจะมีระบบอะไรแบบนี้ตั้งนานละ ซึ่งเราสามารถที่จะปลดล็อกได้โดยการใช้งานมันครับ คุณอยากปลดล็อกอวตารคุณก็ฆ่าสิ่งนั้นให้ได้มากขึ้น หรือทำภารกิจตัว story event อะ challenge อะมันก็จะปลดล็อกอวตารให้ คุณอยากได้ฉายาอะไร คุณสามารถใช้บัตรบอลซื้อได้ แต่บางอันคุณก็ต้องเล่นเพื่อปลดล็อกฉายา อย่างผมเนี่ยอยากปลดล็อกฉายา Headshot นะครับผม ผมก็ต้องยิงหัวให้ได้ สิบ ครั้งเพื่อปลดล็อกฉายา แล้วก็ต้องยิงไปเรื่อยๆ เพื่อทำแต้ม Headshot ให้สูงขึ้น และแน่นอนครับในส่วนของเอ่อ stat อื่นๆ หรือฉายาอื่นๆเนี่ย คุณก็ต้องเล่นเพื่อให้ได้มาเช่นกัน รวมถึงพวกบั้งทองและบั้งไฟนะครับผม คุณก็ต้องเล่นตามเงื่อนไขของมันเพื่อให้ได้มาเช่นกัน เพื่อนๆสามารถเข้าไปปรับแต่งแล้วไปกดเล่นได้เลยนะ ใน Quarry นะครับผมสามารถไปกดได้เลย และต่อมาจะเป็นในส่วนของระบบ ping นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยโคตรดีใจเลยเพราะว่าเคยจำได้ว่าเคยส่งฟอรัมไปกับเพื่อนๆใน Discord นี่แหละเรื่องระบบ ping แต่ตอนนั้นอะส่งแค่ว่าให้เวลา ping เข้าไปใน perk อะแล้วเห็นได้ไหมว่ามันตรงเนี้ยมันคือ perk นะ แล้วมันชื่อ perk อะไร มันจะมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เล่น random นึกออกปะเพราะบางทีพี่จีนแม่งพูดไม่รู้เรื่อง บอกว่ามี perk แม่งก็ไม่มาเอานะครับกลายเป็นว่าเขาทำออกมาดีเกินคาดอะคือ patch เนี้ยมองไปทางไหนแม่งก็มีแต่เรื่องดีไปหมดเลยผม happy มากนะครับระบบ ping เนี่ยตอนนี้มีการระบุสัญลักษณ์นะผมนะของสิ่งของ item และสิ่งเร้าต่างๆ พวกกรงหมากรงไก่อีกาอย่างชัดเจน รวมถึง skill perk นี่คืออัปเดตที่ผมมองว่าแม่งมีประโยชน์และสร้างสรรค์น่าชื่นชมที่สุดละ ตั้งแต่ต้นปีอ่ะอันนี้คือผมชอบมากนะครับผมแล้วบางส่วนก็ยัง ping แล้วยังไม่ขึ้นไอคอน ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเพิ่มเข้ามาอีกให้มันครบถ้วนนะครับผม และในส่วนของการปรับ ยู ไอ แผนที่ใหม่ให้ดูง่ายและสบายตามากขึ้น แล้วเราสามารถกด Center Player ได้ด้วยนะ คือเราไม่ต้อง zoom in zoom out อ่ะ เราสามารถกดตัว key อ่ะ เพื่อให้มันไปที่ตัวกลางว่าเราอยู่ตรงไหนของแผนที่ได้ด้วย แม่งโคตรดีเลย ในส่วนของการเพิ่ม widget การจัดเรียงภารกิจบนหน้า skin อันเนี้ย work เลย ในส่วนของการแสดง Twitch Skill Perk นะผมลำดับล่าสุด ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเก็บ perk อะไรใหม่ได้อะมันจะมี tag แจ้งเป็นไฮไลท์กลมๆ เล็กๆ สีขาว และในส่วนของการอัปเดตที่มีผลกับ gameplay นะครับผม เอาหลักๆเลยนะผมจะเป็นในส่วนของเรื่องระบบการเปียกแฉะที่ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่ง ผมชอบนะ ผมค่อนข้างชอบ คือเพื่อนผมมีหลายคนทั้งชอบ และไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมอะผมชอบนะครับผม หากคุณติดสถานะเปียกแฉะนะครับผม ไม่ว่าจะลงน้ำก็ดีหรือถูกฝนพายุฝนก็ดี หรืออาจจะเป็นโดนขวดอะปาใส่ก็ดี คุณจะติดสถานะเปียกชื้นนะครับผมแหมไม่ใช่เปียกแฉะ เปียกชื้น สิบห้า วินาที ข้อเสียก็คือเวลาคุณเดินขึ้นฝั่งอะหรือคุณย่องอะมันจะมีเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเหมือนคุณเหยียบโคลนอะดังมากเลยนะครับใครวิ่งเนี่ยคือตีนลั่นอะในส่วนของข้อดีเนี่ยคุณจะติดไฟยากขึ้นเวลาคุณโดนกระสุนไฟยิงนัดแรกอะในระยะที่จะต้องติดไฟอะไฟมันจะไม่ปรากฏในตัวของคุณนะผมถ้าเกิดว่าคุณติดสถานะเปียกชื้นสิบห้าวิอยู่นะและเพิ่มเติมก็คือในส่วนของคนที่ใช้เข็มขาวในการรีหลอดเลือดเนี่ยคุณจะติดสถานะคราบไหม้ในหลอดเลือดใช่ไหมแต่ถ้าคุณติดสถานะเปียกแฉะอยู่อ่ะมันจะชะล้างคราบไหม้ของคุณอ่ะออกจากหลอดเลือดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมและนี่คือไฮไลท์ที่ผมมองว่าสำคัญและน่าสนใจมากสำหรับอีเวนต์นี้นะผมถ้าปึงปังชอบใจนะบอกผมทีว่าคุณชอบอะไรมากที่สุดในอัปเดตของอีเวนต์นี้และสำหรับเพื่อนๆนะผมที่หากลุ่ม Facebook และ Discord เกม Hunt Showdown นะผมผมลงลิงก์ไว้ให้ที่ปักหมุดของคอมเมนต์แล้วนะผมสามารถที่จะมาเจอกันสำหรับวันนี้แล้วพบกันเมื่อ Hunt Showdown ต้องการให้เราไปยกกระสอบทรายสวัสดีปีใหม่ครับ